คุณผู้ชมครับ วิดีโอนี้จะเป็นการเปรียบเทียบสเปคกันระหว่าง Toyota Fortuner Legender ตัวท็อปสุดแพงสุดของค่าย Toyota เขานะครับ กับ All New Isuzu MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด เกรด Ultimate ตัวท็อปเครื่อง สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ตัวแพงสุดจากค่าย Isuzu ที่เพิ่งเปิดตัวกันไป ในราคาที่ห่างกันถึง สองแสนหกหมื่น บาท รถ เอส ยู วี อเนกประสงค์พื้นฐานมาจากรถกระบะหรือว่า พี พี วี ที่เรียกกันในบ้านเรานะครับ ค่ายไหนตัวไหนจะน่าสนใจกว่ากัน เราเคยทำคลิปข้อแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้นำมาเสนอไปแล้ว แต่ว่าแยกทำเป็นสองคลิป คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะชมได้ไม่ครบ จึงขอนำมารวมเป็นวิดีโอเดียวกันเพื่อให้ง่ายต่อการเปรียบเทียบ แล้วก็เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของคุณผู้ชมนะครับ การเปรียบเทียบนี้ไม่ได้รวมถึงเรื่องของการขับขี่จริง แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับ คุณผู้ชมคงต้องไปทดลองขับกันดูทั้งสองค่าย เพื่อดูความแตกต่างในเรื่องของสมรรถนะอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในเรื่องของดีไซน์ รูปร่างหน้าตาก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละท่านนะครับ ทั้งสองรุ่นก็มีความสวยงามในงานดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไป ก็เรียกว่าโดนใจทั้งคู่กันเลยทีเดียว หนึ่ง ราคา Toyota Fortuner Legender ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวท็อป ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนของ Isuzu MU-X ก็จะเป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate เกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อนสี่ล้อเช่นเดียวกัน ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จะเห็นได้ว่าราคาของเจ้า Fortuner Legender จะสูงกว่า Isuzu MU-X อยู่ถึง สองแสนหกหมื่น บาท ก็ต้องไปดูกันต่อว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง สอง ขุมพลัง ทาง Isuzu MU-X ตัวท็อปก็จะมากับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที มากับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ ส่วนของ Toyota Fortuner Legender ตัวท็อปมากับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร วี เอ็น Turbo ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ถ้าเราดูกันที่พละกำลังก็จะเห็นได้ว่าทาง Toyota Fortuner Legender ก็จะมากับกำลังที่มากกว่านั่นเองนะครับ สาม มิติตัวถัง จากสเปคที่เราเอามาเปรียบเทียบจะเห็นว่าทาง Isuzu MU-X ตัวใหม่เนี่ยมากับตัวรถที่ยาวกว่า ห้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้างกว่า สิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็รอบนี้ก็มากับความสูงที่มากกว่า Fortuner ด้วยนะครับ สูงกว่ากันถึง สี่สิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ระยะต่ำสุดจากพื้นก็สูงกว่า สี่สิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็มีระยะฐานล้อที่ยาวกว่า หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร โดยรวมๆก็เรียกได้ว่า Isuzu MU-X มากับมิติตัวรถที่ใหญ่กว่า สูงกว่า แล้วก็กว้างกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าก็แตกต่างกันไม่ได้มากนักนะครับ คงต้องลองไปนั่งดูว่าความสะดวกสบายนี่แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน ส่วนระบบช่วงล่าง Isuzu MU-X เบรกหน้าเบรกหลังก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน ระบบการสะเทือนหน้าจะเป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊ส ระบบการสะเทือนหลังก็จะเป็นแบบ five link suspension นะครับ แล้วก็มีเหล็กกันโคลงพร้อมกับโช้คอัพแก๊ส พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ rack and pinion พร้อมกับ power ช่วยผ่อนแรง แกนพวงมาลัยสามารถจะยุบตัวได้ ส่วนในฝั่งของ Fortuner Legender เบรกหน้าและก็หลังก็จะมาเหมือนกันนะครับ เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน ช่วงล่างหน้าจะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริง เหล็กกันโคลงแล้วก็ช็อคแอ b ซอ b เบอร์เฉพาะรุ่นของ Legender ส่วนช่วงล่างหลังก็จะเป็นแบบ four link พร้อมคอยสปริง เหล็กกันโคลงแล้วก็ช็อคแอ b ซอ b เบอร์เฉพาะของ Legender เช่นเดียวกันนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น Rack and Pinion พร้อมกับมี Power ช่วยผ่อนแรงแบบ วี เอฟ ซี ของทาง Toyota เขา เราไปดูกันว่าอุปกรณ์ภายนอกภายในแล้วก็ระบบความปลอดภัยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างไปชมเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราพบว่าถูกใส่เข้ามาในตัว Toyota Fortuner Legender แต่ว่าไม่มีอยู่ใน All New mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แม้ว่าจะเป็นเกรด Ultimate เครื่อง สามจุดศูนย์ ก็ตาม หนึ่ง ไฟเลี้ยวหน้าและหลัง แอล อี ดี แบบ Sequential สอง ชุดเซ็นเซอร์เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Activate สาม อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย สี่ ฟังก์ชันแสดงสถานะการเลี้ยวของล้อหน้า ห้า ระบบควบคุมพวงมาลัยแปรผันตามระดับความเร็ว วี เอฟ ซี หก กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติพร้อมระบบป้องกันการหนีบทั้งสี่บาน ของ อีซูซุ จะเป็นเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ เจ็ด เบาะนั่งปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางทั้งด้านคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้า แปด ลำโพง เก้า ตำแหน่งรวม สิบเอ็ด ตัวนะครับ กล้องมองรอบคัน แล้วก็มุมมองแบบ สาม มิติ ระบบถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส บริเวณหัวเข่าผู้ขับ ตรงนี้คือทำให้ตัวระบบถุงลมนิรภัยนี้ทาง โตโยต้า มีมากกว่า mu-X นั่นเอง ตัวถังแบบ ทูโทน หลังคาดำ Toyota Fortuner Legender มีด้วยกันอยู่ สาม รุ่น ไล่ไปตั้งแต่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่ง รุ่น แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดแปด สอง รุ่นเป็นขับ สอง แล้วก็ตัวท็อปเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ แต่ว่าในแต่ละรุ่นของ Legender ระบบอำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัยที่ให้มาก็จะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าต้องการระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมตัว Dynamic Radar Cruise Control แล้วก็ระบบความปลอดภัยก่อนการชน พี ซี เอส ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมกับเบรกหน่วงกลับอัตโนมัติ แอล ดี เอ อันนี้ก็ต้องไปเริ่มให้ตัว Legender สองจุดแปด เลยทีเดียว แล้วก็ถ้าต้องการระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ก็ต้องไปถึงตัวท็อปนะครับ Legender สองจุดแปด ขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะครับ นี่คือความแตกต่างที่อยู่ในตัว Legender ทั้ง สาม ตัวครับ นี่คือ สิบ สิ่งที่เราพบว่าถูกใส่เข้ามาในตัว All New Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่เกรด Ultimate เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ไม่มีเลยใน Toyota Fortuner แม้แต่รุ่นเดียว เราไปเริ่มกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ระบบ Remote Engine Start สอง ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ สาม เทคโนโลยี Coolmax เบาะนั่งแถวหนึ่งและสอง ลดการสะสมความร้อน สี่ เครื่องเสียงจอสัมผัส เก้า นิ้วที่มาพร้อมกับเครื่องเล่น ดี วี ดี ความจริงในตัว Fortuner ก็จะมีเครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าไม่มีเครื่องเล่น ดี วี ดี นั่นเอง ห้า ระบบ Navigator หก ระบบเบรกมือไฟฟ้าที่มาพร้อมกับ Auto Brake Hold นะครับ เจ็ด ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งหรือ Full Speed Range Adaptive Cruise Control ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน Stop and Go นั่นเอง แปด ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง เก้า ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ สิบ ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเผลอเหยียบคันเร่งผิดพลาด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ